สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เรื่องของมวลอะตอมโมลแล้วก็ความเข้มข้นของสารละลายกันนะคะตัวแรก ธาตุ A มี 3 ไอโซโทปคือมีมวลอะตอมเท่านี้ตามลำดับ และมีปริมาณในธรรมชาติร้อยละเท่านี้ตามลำดับนะคะ ซึ่ง ตามลำดับที่ครูเรียงมาครูก็ทำสีให้เป็นคู่ๆแล้วนะคะ จงหามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุ A ครูเคยบอกว่าการหามวลอะตอมเฉลี่ยถ้าเกิดมี ช้อยให้เราเลือกนะคะ เรา น่าจะเดาได้โดยดูจากปริมาณ ที่มีในธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ดังนั้นตัวที่มีในธรรมชาติมากที่สุดก็คือ ตัวแรกเลย ดังนั้นมวลอะตอมเฉลี่ยของ ธาตุ A ตัวนี้น่าจะมีค่าใกล้เคียงกับ 27.785 ที่สุด ซึ่งก็คือตัวไหนคะกอไก่นั่นเอง จริงไหม เรามาคำนวณดูนะคะจากสูตรมวลอะตอมเฉลี่ยของไอโซโทปเท่ากับ ร้อยละในธรรมชาตินะคะ ร้อยละที่พบในธรรมชาติของไอโซโทปตัวที่1เนี่ยคูณกับมวลอะตอมของไอโซโทปตัวที่1แล้วก็บวกกับ เปอร์เซ็นต์คูณมวลอะตอมบวกกับเปอร์เซ็นต์คูณมวลอะตอมของไอโซโทปไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามี2ก็บวก2กลุ่ม ถ้ามี3อย่างตัวนี้ก็บวก3กลุ่มนะคะ ดังนั้น สูตรตัวนี้จบอยู่ที่ ตัวที่3พอนะคะ แล้วก็หารด้วย100เรามาแทนค่ากันเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ตัวแรกก็คือ 92.50 คูณกับมวลอะตอม 27.785 วงเล็บให้เขาหน่อยนะคะ กลุ่มแรก ต่อไปบวกกับเปอร์เซ็นต์ตัวที่2คือ 4.85 คูณกับ 26.942 แล้วก็บวกกับ 2.65 คูณ 28.567 แล้วก็อย่าลืมหารด้วย100ตามสูตรด้วยนะคะ ตัวแรกเราก็คูณกันให้เรียบร้อย ได้ค่าออกมา 2,570.11 บวกกับ 130.67 แล้วก็บวกกับ 75.70 ทั้ง3กลุ่มนี้ ก็เอามาหารด้วย100นะคะบวกกันให้เรียบร้อยหนูก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 2,776.48 หารด้วย100 0 2ตัว ปัดไปข้างหน้าก็ใส่จุดตรงนี้นะคะ นับมา1 2จุดนะคะ หนูก็จะได้ 27.76 นั่นเอง คือมวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุ A นะคะ ดังนั้น มวลอะตอมเฉลี่ย ของ ธาตุ A มีค่าเท่ากับ 27.76 ข้อแรกผ่านไปนะคะซึ่งพอเราดูแล้วโอ้ยเท่ากันเป๊ะเลยนะคะดังนั้นถ้าเราไม่คำนวณก็น่าจะตอบได้เลยนะคะข้อนี้ถ้ามีช้อยมาให้ต่อไปค่ะข้อที่2การหามวลโมเลกุลของกรดซัลฟิวริก มวลโมเลกุลถามว่าความหนาแน่นที่โจทย์ให้มาเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวไม่ต้องเอามาใช้มวลโมเลกุลหาง่ายๆเลยก็คือเอามวลอะตอมของ สารประกอบนะคะมาบวกกันอย่างเช่นตัวแรกนะคะก็คือมีไฮโดรเจนห้อยด้วย2คือมีไฮโดรเจน2ตัวก็คือเอา2คูณกับ1บวกกับ มวลอะตอมของซัลเฟอร์ก็คือ32บวกกับมวลอะตอมของออกซิเจนมีทั้งหมด4อะตอมนะคะก็เอา4ไปคูณกับ16ดังนั้นบวกกันเรียบร้อยหนูก็จะได้คำตอบมาเป็น98มวลโมเลกุลของกรดซัลฟิวริกก็เลยมีค่าเท่ากับ98นั่นเองต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3ให้หาจำนวนโมล ข้อที่3ให้เราหาจำนวนโมลนะคะ จำนวนโมลของกรดซัลฟิวริก ซึ่งมีน้ำหนักเท่านี้กรัมและมีความหนาแน่นเอ๊ะความหนาแน่นเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวแต่อาจจะใช้ในข้ออื่นนะคะ เขาให้ตัว G มาแต่เขาให้เราหาตัว N ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องใช้สูตรโมลเท่ากับ G ส่วนด้วย MW ในกรณีที่เป็นมวลโมเลกุลเนาะในกรณีที่มันเป็นสารประกอบนะคะก็คือใช้น้ำหนักหารด้วยมวลโมเลกุลซึ่งมวลโมเลกุลของกรดซัลฟิวริกข้อเมื่อกี้เราหามาแล้วนะคะมีค่าเท่ากับ98เอามาใช้ข้อนี้ได้เลยนะคะดังนั้นก็แทนค่า กรัมก็เอามาแทนตรงตัว G นะคะ196หารด้วยมวลโมเลกุลก็คือ98ดังนั้นนะคะจำนวนโมลข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ2โมลนั่นเอง เรียบร้อยต่อไปข้อที่4กันนะคะข้อที่4เขาอยากรู้ว่า สารชนิดหนึ่งเนี่ยหนัก250กรัมนะซึ่งสารตัวนี้จะมีตัว C ตัว H และตัว O เป็นองค์ประกอบอยากรู้ร้อยละโดยมวลของธาตุ H ในสารชนิดนี้นะคะอยากรู้ธาตุ H แต่ครูจะพานักเรียนหาทุกธาตุเลยนะคะจะพานักเรียนหาทุกธาตุเลยซึ่ง สูตรก็คือร้อยละของธาตุ สมมติว่าเราจะหาธาตุ A ใช่ไหมคะร้อยละของธาตุ A ในสารประกอบก็คือมวลของธาตุ A หารด้วยมวลของสารประกอบแล้วก็คูณด้วย100ถามว่ามวลของสารประกอบคืออะไรนะคะมวลของสารประกอบก็คือ น้ำหนักทั้งหมดของสารนั่นแหละก็คือ250กรัม ส่วนมวลของธาตุ A สมมุติว่าธาตุ A ของเราคือคาร์บอนแล้วกันสมมติว่าธาตุ A ของเราคือคาร์บอนเราก็เอา100มาแทนค่าตรงนี้เราก็จะได้ร้อยละของธาตุคาร์บอนเดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีทำ เปอร์เซ็นต์ของตัว C แล้วกันเนาะเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนก็คืออะไรคะมวลของคาร์บอนก็คือ100ก็เอา100มาแทนหารด้วยมวลของสารประกอบก็คือสารทั้งหมด หนักเท่าไหร่250กรัมนะคะคูณด้วย100ตามสูตร0ตัด0แล้วเราก็หาออกมาเป็น 40% คาร์บอนมีทั้งหมด 40% นั่นเอง แล้วถ้าจะหาเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนล่ะเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนอ้าวหนักเท่าไหร่10กรัมก็แทนค่าลงไปเนาะมวลของไฮโดรเจนหารด้วยมวลทั้งหมดก็คือ250แล้วก็คูณด้วย100ตามสูตรเลยนะคะ0ก็ตัด0หารออกมาได้ 0.04% ต่อไปธาตุ O ธาตุ O ไม่ได้บอกน้ำหนักมาแต่เราสามารถหาได้ไหมคะได้โดยเราทราบว่า เปอร์เซ็นต์มีค่าทั้งหมดเท่ากับ100แต่ในนี้มีคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนดังนั้นเราทราบของคาร์บอนและไฮโดรเจนแล้วเราก็เอา100มาลบกับเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนแล้วก็ลบกับเปอร์เซ็นต์ของ ไฮโดรเจนนะคะเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนก็คือ 59.96 นั่นเอง ง่ายนะคะง่ายๆเลย ต่อไป จงหาความเข้มข้นเป็นร้อยละโดยมวลของสารละลายกรดซัลฟิวริก4โมลในน้ำ100โมล อยากรู้ร้อยละโดยมวลนะคะอยากรู้ร้อยละโดยมวลของกรดซัลฟิวริก เขาบอกว่ากรดซัลฟิวริกมีอยู่4โมลนะส่วนน้ำมีอยู่100โมลซึ่งกรดซัลฟิวริกเป็นตัวละลายน้ำเป็นตัวทำละลายเนาะ เรามาดูกันว่ากรดซัลฟิวริก มี มวลโมเลกุลเท่าไหร่นะที่เราหาเมื่อกี้ มวลโมเลกุลก็คือ98เราอยากรู้ร้อยละโดยมวลเราก็ต้องเปลี่ยนจากโมลให้เป็นมวลก่อนนะคะโดยใช้สูตรไหนคะ n เท่ากับ G ส่วนด้วย MW ดังนั้นอยากหา G ใช่ไหมคะหนูก็ย้าย MW ขึ้นไปคูณตัว N เนาะดังนั้น G ก็จะเท่ากับ N โมลของกรดซัลฟิวริกคือ4ก็เอา4คูณกับ มวลโมเลกุลคือ98ก็จะมีค่าเท่ากับ392อันนี้จะเป็นของกรดซัลฟิวริกนะคะ ต่อไป กรัมของน้ำก็ใช้สูตรเดียวกันนะคะกรัมของน้ำ กรัมของน้ำก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะโมลก็คือ100คูณด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลของน้ำนะคะก็คือ18นั่นเองเนาะ ดังนั้นก็เอา100คูณ18เท่ากับ 1,800 นะคะ 1,800 กรัม ทีนี้ อันนี้คือตัวละลายเนาะมีน้อยกว่านี่คือตัวทำละลายก็คือมีเยอะกว่ามวลของสารละลายมีค่าเท่ากับตัวละลายบวกกับ ตัวทำละลายนะคะมวลของตัวละลายก็คือ392บวกกับตัวทำละลายก็คือ 1,800 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2,192 เนื่องทำไมเราต้องมาหามวลของสารละลายด้วยก็เพราะว่า เขาให้หาร้อยละ การหาร้อยละโดยมวลก็คือต้องทราบมวลของตัวละลายนะคะแล้วก็ทราบมวลของสารละลายด้วย ซึ่งมวลของตัวละลายก็คือ392เนาะก็คือกรดซัลฟิวริก เราจะใช้เลข4มาแทนค่าไม่ได้เพราะว่าเลข4คือจำนวนโมลเราต้องเปลี่ยนจากโมลให้เป็น มวลก่อนนะคะ ส่วน ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนจากโมลของน้ำเนาะให้เป็น มวลก่อน เพื่อที่จะมาหาน้ำหนักจริงๆของมวลสารละลาย ดังนั้นเราทราบมวลของสารละลายแล้วว่ามีค่าเท่าไหร่แทนค่าได้หรือยังแทนได้แล้ว ดังนั้นร้อยละของกรดซัลฟิวริกนะคะก็จะเท่ากับ392เนาะมวลของกรดซัลฟิวริกหารด้วยมวลของสารละลายก็คือ 2,192 แล้วก็คูณด้วย100หนูก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 17.88 หน่วยเป็นอะไรคะเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะดังนั้น กรดซัลฟิวริก4โมลในน้ำ100โมลเนี่ยจะมี ร้อยละ นะคะจะมีความเข้มข้นร้อยละ 17.88 โดยมวล นะคะ ข้อต่อไปถ้ามีกรดซัลฟิวริก2โมลมีความหนาแน่นเท่านี้จงหาปริมาตรที่ STP เขาบอกโมลมานะคะเขาบอก โมลมานะคะตัวนี้คือโมล แล้วเขาบอกความหนาแน่นเอ๊ะความหนาแน่นต้องใช้ไหมเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เหมือนกันเอาไว้ใช้ข้ออื่นเนาะ เขาอยากรู้ปริมาตรก็คือตัวไหนคะตัวนี้ นะคะตัว v อยากรู้ตัว v ดังนั้นเราก็ใช้สูตร n เท่ากับ v หารด้วย 22.4 เนาะ n ทราบแล้วคือเลข2 v ไม่ทราบนะคะถ้าเราไม่ทราบเราก็คงไว้เสร็จแล้วทำยังไงคะย้าย 22.4 ขึ้นไปคูณตัว n ตัว n คือเลขอะไรนะเลข2ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณก็ได้ 22.4 ดังนั้นคำตอบข้อที่ 6 ก็คือ 44.8 แค่นี้เองนะคะ หน่วยเป็นอะไรคะเนี่ย dm ยกกำลัง3หรือลิตรก็ได้นะคะ dm ยกกำลัง3หรือลิตรก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 กรดซัลฟิวริกมีน้ำหนัก200 กรัม อยากรู้โมลอยากรู้อนุภาคโอ้ง่ายมากนะคะ เรารู้มวลโมเลกุลแล้ว เราใช้สูตรไหนคะโมลเท่ากับ G ส่วน MW เพราะว่าเขาบอกตัวอะไรมาคะตัว G มานะคะบอกตัว G มาเราก็ต้องใช้สูตรนี้ ทีนี้ แทนค่าได้เลยเนาะ200ตัว G คือเลข200หารด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลทราบอยู่แล้วนะคะ จำได้ขึ้นใจตั้งแต่ข้อแรกก็คือ98นะคะ ดังนั้นหนูก็เอามาแทนค่าได้เลย200หาร98ก็ได้คำตอบออกมาเป็น 2.04 โมลนั่นเอง เสร็จแล้วหารจำนวนอนุภาค นักเรียนทราบโมลแล้วถูกไหมว่ามันคือ 2.04 หนูก็เอาจำนวนโมล ของตัวนี้ค่ะ ไปแทนค่าตัวนี้ได้เลยแล้วหนูก็จะได้จำนวนอนุภาคออกมา เนาะจำนวนอนุภาคก็คือตัว n นั่นเองนะคะดังนั้นการที่เราจะหาตัว n เราก็ต้องย้าย 6.02 ขึ้นไป คูณกับ โมลนะคะ n ใหญ่คืออนุภาค n เล็กคือโมลนะคะ ดังนั้น จำนวนอนุภาคก็จะเท่ากับจำนวนโมลก็คือ 2.04 ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณก็จะได้ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 24 นั่นเอง ตอนแรกนะคะเอา 2.04 คูณ 6.02 ได้ 12.23 แต่ทีนี้ถ้าอยากให้มันเป็นเลขยกกำลังนะคะหนูก็ เลื่อนจุดมาแล้วก็เลื่อนเลขยกกำลังเพิ่มขึ้นเนาะมันก็จะได้คำตอบเดียวกันนั่นแหละนะคะจะเป็น 12.3 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หรือ 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 24 ก็ได้นะคะถามว่าอนุภาคตัวนี้มีหน่วยเป็นอะไรคะหน่วยเป็นโมเลกุล เนาะเพราะว่ามันเป็นสารประกอบ โอเค อ่ะผ่านไปแล้ว7ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาดู คลิปต่อไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวมาดู EP 2 กันนะคะสวัสดีค่ะ